สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
唔係，你嗰陣時有油，
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ
只有油啊，我係油啊，
แอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง
你人眼咗笑都搖啊！
FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ
屌你容易笑都搖啊嘛，我屌呢個閃到啊！
จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง
屌阿媽買貴都冇用嘅，嗰啲阿媽嗰啲筆會唔見嘅，我都唔知飛咗晒邊。
และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้น มีลง มีเข้า มีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ 71 นะพี่น้อง แอดมินเอา 7261 โอ้ยเสียดายนะคะ หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง1มานะคะ ส่วนล่างนะคะ 02 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ เด่น 0 มานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 94 นะคะ มาแน่นอนนะคะ ตัวที่ชอบด้วยนะคะ 94 ส่วนล่าง 40 นะคะ ก็มาเต็มๆนะคะ 40 นะจ๊ะ ส่วนนอยปกติ 55 นะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ 55 ส่วนล่างนะคะ 34 นะคะ พี่น้อง 2434 แอดมินเจาะไม่เข้า ตารางกำลังวันมานะคะ เต็มๆนะคะ คู่กันเลยนะคะ 34 นะจ๊ะ ส่วน VIP นะคะ 41 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ 41 นะคะ 2 แต้มนะคะ ตารางกำลังวัน ส่วนล่างนะคะ 31 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ 3113 นะคะ เข้าเต็มๆนะ 3 คู่นะคะ ตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วตัวที่เจาะก็มา 2 น้อยนะคะ น้อยเฉพาะกิจหลุดบนหลุดล่างนะคะ น้อยพิเศษเข้าบนเข้าล่างนะคะ ส่วนน้อยปกติเข้าบนหลุดล่างนะคะ น้อย VIP หลุดบนหลุดล่างนะคะ ตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากสุดๆเลยนะคะ โอกาสหลุดก็ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเข้าขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมินทุกคนนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 2 มี 6 มี 1 มี 7 มี 4 มี 3 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 6 นะคะ เราก็มาเจาะกันนะคะก็จะมีนะคะ 6 2 2 6 นะคะ 2 9 9 2 นะคะ 6 9 9 6 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี ชุดกันก็จะมีนะคะ มี 8008 นะคะ 5885 นะคะ 9119 นะคะก็จะมี 16 ไปด้วยนะคะเนาะ16 นะคะไปด้วยนะ แล้วก็จะเป็น 5115 นะคะ 5115 ก็จะเป็น 9559 นะคะ 6556 นะคะ แค่นี้พอนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นข้างบนเลยนะคะแล้วก็จะเป็น 80 นะคะ 51 59 นะคะเอาเบิ้ลไปด้วยนะคะเผื่อเบิ้ลมานะคะเนาะ เบิ้ลนะคะก็จะมี 77 นะคะ 22 44 นะคะพ่อนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้ แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า